สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ชาแนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย MJ King เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะอาตุนจองมืนนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดจ่องร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่10,000ลุยครับผม อากามาเล่นเกมอันแม่งยิงคนป้าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะครับผมก็มาแล้วนะครับผมนะหลังจากที่หายไปหลายมื้อหลายเวนนะครับก็ คออักเสบนะครับผมนะ <laughs> ครับผมสำหรับค่าย MJ King นะครับก็เป็นของ IMJ ละครับผม ก็เป็นค่ายเปิดใหม่นะครับก็ถ้าใครฝากไม่เข้าถอนไม่ได้นะครับก็ทักหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยตามให้นะครับผมนะสำหรับเว็บนี้เลยนะครับผมอ่ะจัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับผม เอา456จะถล่ม MJ ได้ไหมครับเอ้าจบแล้วเหรอนะครับผม เฮ้ยมา อะไรกันครับเนี่ยจบ 0.00 ไม้แรกก็เกลือเลย <laughs> IMJ เพิ่นเล่นข่อยแล้วนะครับผมอ่ะใส่ตัวครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ เอ้ย MJ King เจ้าเฮ็ดหยังข่อยนี่ จบ 0.00 มาเลยไหมโอ้ยจะเวียนกี่ไล่ครับ มาปอไปเปียเนี่ยนะครับผม ก็ที่หายไปหลายวันนะครับก็สาเหตุนะครับผมคออักเสบนะครับผมนะก็โอ้สงสัยจะกินเหล้าหลายพวดนะครับก็คออักเสบ <laughs> สำหรับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่นะครับของค่าย MJ นะครับผมนะ MJ Channel นะครับ สวย ไม่แรกเพิ่นก็เล่นข่อยไปมือนึงแล้วครับพี่น้องเอ้ย เล่นจริงเจ็บจริงนะครับไม่ว่าคลิปได้คลิปเสียลงให้เบิ่งเบิดนะครับผมเอาบักเข้าไปนะครับมีต่ำมีเตียนไม่เอ่ย เรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่มาจนได้นะครับผมเอ้าบางทีก็รางวัลก้อนตัวนะครับตะเขือเดโท เฮ้ยได้คืนมา 7,000 ละครับพี่น้องเอ้ยน้ำตาเทียบไหลนะครับผม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกลืออีก ไม่เอานะโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ที่สองก็ยังเกียร์อยู่เหมือนเดิมนะครับก็จบไป 7,000 นะครับเจ้าเฮ็ดอีหยังข่อยใน IMJ ร้องขวางข่อยที่เจ้านะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวปรับไปที่เบ็ด100แล้วกันนะครับผมมา ก็ซื้อโบนัสที่ 5,000 ไปครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยกองเสียงข่อยอักเสบนะครับกินเหล้าหลายปวด <laughs> หายไปยาวเลยนะครับโดนๆพ้อมาเถี่ยนะครับผมนะอ่ะ ก็ยังไงครับสำหรับค่ายนี้เขาก็ชอบจัดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับผมนะก็มียุทธมีอะไรไว้เลยนะครับเผื่อบางทีเขาจัดกิจกรรมนะครับก็ เดี๋ยวเขาจัดการให้นะครับผมนะ เอาอย่าบอกว่าเกลืออีกเดียวไม่จัดไปสวงไม่เกลือสวงไม่วะดิแม่อีหยังเนี่ย <laughs> อภินิหารยุทธใหม่ยุทธใสดอนะครับผม ไม่เฮ็ดบาปข่อยแท้เนาะไอเอ็มเจ MJ King นะครับเป็นค่ายเปิดใหม่ครับผม แต่เปิดมาสวงไม้เกลือเน้นๆเลยนะครับผมนะเอาแล้วไงจังหวะนี้ free game ใน free game free game free game <laughs> free game free game เอา scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้น อย่าบอกว่าจบพัน มา free game ใน free game มาแล้วนะครับมาจนได้นะครับผม อ่ะได้เพิ่มอีก10 spin ครับพี่น้องเอ้ย พอได้ตัวลมหายใจนะครับ บักเข้าไปนะครับผมนะสวยงาม หาสิเป็นตาได้ขึ้นมาเนาะ20,000ข่อยเด้เนาะ เอาอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเกมใดข่อยเล่นบ่แตกนะครับลองไปซ้ำเบิ่งนะครับผมนะแตกเสื้อข่อยนี่อีหลี <laughs> ข่อยเอาไปวันไว้หลายแล้วจังไหนมันก็แตกเสื้อข่อยนี่ แต่เกมไหนข่อยเล่นแตกนี่มักบ่แตกว่ะเป็นจังซั่นไปอีกนะครับผมบักเข้าไปนะครับผม ว้ายแม่หญิงคนป่าบ่ได้พ่อหลายมือก็สิบ่ซอยชีวิตข่อยแน่บ่นะครับผมนะ เบิ่งมันบักเข้าไปนะครับผม <laughs> โอ้ยคุณ18พี่น้องเอ้ยอย่าบอกนะว่าจบทอนี่เมีย เฮ้ยบักเข้าไปนะครับพอได้ต่อลมหายใจเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกลืออีกแล้วนะครับผมนะขาดทุนหน่อยนึงนะครับผมขาดทุน300นะครับ แต่ซื้อ free spin มาเนี่ยก็ยังบ่แตกจักใหม่อยู่ อ่ะเหลือไว้อย่าง 6,000 นะก็ใส่ตัวรวดอีก 5,000 ครับผมไป โอ้ยกองเสียงอักเสบพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็แย่ครับผมสภาพแย่นะครับ ก็ต้องห่างๆเนี่ยแหละครับเรื่องทุงเรื่องถอนนะครับ ถอนชูมือไรก็เรียบร้อยดีครับผม กองเสียงอักเสบคออักเสบ <laughs> นอนกินข้าวต้มอยู่ 3-4 มื้อแม่โอ้ย อ้อลอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับผมอีหลีได้ลอกโอ้ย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 อยู่แม่ <laughs> โอ้สัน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 เอาผู้ใดโทรมาอีกรอบบัดนี้เนาะ10 ช่อง 3โอ้ไม่มานะครับผม เฮ้ยอันแม่ยิงคนปลาสงสัยมันยังสิบตื่นนอนนะครับผมนะสงสัยมันจะอักเสบหรือเปล่านะครับผม สงสัยนางจะอักเสบอยู่ <laughs> เฮ้ย ก็ stream นี้ก็ stream นะครับเรื่องจัดกิจกรรมอะไรก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมนะ เตรียมกระสุนรอได้เลยนะครับผู้ใดจะฝากดวงนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมนะ สปีดสุดท้ายแล้วเด้อเดี๋ยวทิศอย่าบอกเลยว่า ฮึบโอ้เมียมเอ้ยเกลืออีกแล้วครับพี่ดอกเอ้ยโอ้ยได้คืน 1,000 ครับผมน้ำตาแทบจะไหลนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะอันแม่ยิงคนป่านะครับไม่แตกสักไม้เลยนะครับผมนะก็ทุน 20,000 นะครับก็เหลืออยู่ 2,700 ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะอ่ะขอฝากด้วยละกันนะครับ MJ King นะครับผมก็ไปร่วมสนุกกันได้ละกันนะครับไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมไปไป